Good morning, students. Today we are going to learn about personalities. วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง personalities นะคะ Personalities แปลว่า บุคลิกลักษณะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้เป็น adjective ก็คือเป็นคำคุณศัพท์บอกลักษณะของคน หรือ personality adjective นั่นเองค่ะ What is personality adjectives? Personality adjectives used to describe personality and character. ก็คือคำคุณศัพท์ที่ใช้บรรยายบุคลิกภาพของคนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ดูซิว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างในคลิปนี้ What will we study? Part 1 Vocabulary. Part 2 Exercise Matching. Part 3 Description about personalities. And the last is part 4 Exercise 2 Describe people you know. เราไปเริ่มกันที่ part 1 นะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับคุณศัพท์ที่ใช้บอกบุคลิกภาพของคนนะคะ มาดูที่คำแรกนะคะ คือคำว่า jealous แปลว่าขี้หึงหรืออิจฉาริษยา Tidy เป็นระเบียบ messy ไม่เรียบร้อย gentle สุภาพอ่อนโยน คำต่อไป coward ขี้ขลาด aggressive ก้าวร้าว talkative ช่างพูด rude หยาบคาย friendly เป็นมิตร lazy ขี้เกียจ hardworking ทำงานหนัก intelligent มีไหวพริบ helpful มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือ brave กล้าหาญ nervous กระวนกระวายหรือกังวลนั่นเองค่ะ Okay, next, let's do the exercise 1 matching the picture. มาทำแบบฝึกหัดที่ 1 กัน ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ มีด้วยกัน 15 ข้อ ให้ทำลงสมุดหรือกระดาษรายงานเหมือนเดิมค่ะ Part 3 Description about personalities structure. Part ที่ 3 นี้ก็จะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับลักษณะบุคลิกของคนนะคะ ก็จะมีโครงสร้างให้เราได้ดู ในที่นี้ครูก็จะมาสอนเป็นประโยคการถามตอบบุคลิกลักษณะนะคะ ในประโยคคำถาม เราก็จะถามว่า what is แล้วก็ตามด้วยชื่อคน แล้วก็ตามด้วย like แล้วเวลาตอบก็ขึ้นต้นด้วยชื่อคนคนนั้น ตามด้วย is แล้วก็ตามด้วยบุคลิกลักษณะของคน ให้ใส่เป็น personality adjective ที่ครูได้สอนไปในตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน What is Jenny like? เจนนี่เป็นคนอย่างไร Jenny is tidy and clever. เจนนี่เป็นคนที่เป็นระเบียบแล้วก็ขี้ขลาด โอเค เมื่อเราดูตัวอย่างแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดที่ 2 กันเลยนะคะ Exercise 2 Describe people you know. Direction: Describe five people you know well. ให้บรรยายบุคลิกลักษณะของคนที่นักเรียนรู้จักเป็นอย่างดี 5 คน โดยใช้โครงสร้างที่ครูสอนไปก็คือชื่อคนตามด้วย s ก็ตามด้วย personality adjective นะคะ หรือบุคลิกลักษณะของคนคนนั้น ตัวอย่างเช่น Toto is gentle and intelligent. โตโต้เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนมีไหวพริบ โอเคนะคะเดี๋ยวครูจะมาทวนงานให้ฟังอีกรอบหนึ่ง งานชิ้นที่ 1 exercise 1 ให้จับคู่ภาพคำศัพท์ 15 ข้อ แล้วก็งานชิ้นที่ 2 ก็คืออันนี้นะคะ ให้บรรยายบุคลิกลักษณะของคนที่นักเรียนรู้จัก 5 คนนะคะซึ่งแบบฝึกหัดทั้งสองนี้ให้เราทำลงในกระดาษหรือสมุดเหมือนเดิม อย่างที่ครูเคยทำ แล้วก็ต้องส่งคำตอบหรืองานของหนูลงในโน้ตที่ครูโพสต์ไว้อีกทีนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า See you again next class.